4 ปีตั้งแต่ กลายเป็นคนอ้วนน้ำหนัก 100 กิโลกรัมจนค่อยๆผอมลงจนมาตอนนี้นะครับผมสิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุดก็คืออาทิตย์หน้าผมได้ทำการลงแข่งขันรายการ PCA First Timer มันจะเป็นบทพิสูจน์ว่าที่ผ่านมาตลอด 4 ปีที่ผมพยายามมาเนี่ยผมเดินทางมาถูกทาง ผมชื่อบูมนะครับอายุ 37 ปีผมทำธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์เป็น dealer รถยนต์ยี่ห้อ BYD ครับผมแล้วก็ trading รับซื้อรับขาย รถยนต์มือสองครับผม ผม train กับพี่ตีเนี่ยมาจะครบ 4 ปีละต้องย้อนกลับไปเมื่อ 4 ปีที่แล้วครับผมเป็นคนที่อ้วนมาก น้ำหนักประมาณ 100 กิโลกรัมแล้วก็เป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจรู้สึกอึดอัดรู้สึกสุขภาพไม่แข็งแรงครับผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเริ่มออกกำลังกายครับและพี่ตีก็เป็นอีกเหตุผลหลักที่ทำให้ผมเลือกที่ Boost Fitness ครับผมเพราะว่านอกจากอุปกรณ์ที่ดีที่สุดแล้ว ผมก็ต้องการหาเทรนเนอร์ที่ดีที่สุดเหมือนกัน ซึ่งผมก็ได้มาเจอพี่ตีคนที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จที่สุดในวงการอาชีพนี้นะครับผมเขาเป็นคนไทยคนเดียวคนแรกที่ได้ qualify ไปแข่งในเวทีโอลิมเปียน ซึ่งเป็นเวทีที่สูงที่สุดในโลกณปัจจุบันนี้ครับผมเราคุยกันเยอะมากไม่ได้แค่เรื่องของการออกกำลังกาย แต่มีเรื่องของโภชนาการ การใช้ชีวิต mindset ต่างๆ ข้อดีเลยคือผมต้องการออกกำลังกายในเชิง longevity ต้องการแข็งแรงนะครับผมซึ่งพี่ตีก็ปรับรูปแบบการออกกำลังกาย การใช้ชีวิตให้เหมาะสมกับที่ผมต้องการ ไม่ได้ว่าแค่จะเพิ่มกล้ามเนื้ออย่างเดียวครับผม ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าตอนที่ผมเลือกฟิตเนสเนี่ยผมไม่ได้คิดเลยว่าจะต้องใกล้บ้านหรือจะต้องใกล้ที่ทำงาน ผมคิดว่าจะต้องหาฟิตเนสที่อุปกรณ์พร้อมจะต้องเป็นยี่ห้อที่ดีรุ่นที่ดี ไหนๆเราจะต้องมาออกกำลังกายละใช้เวลา 3 วัน 4 วัน 5 วันในการมายิมเนี่ยเราก็อยากจะต้องการให้เห็นผลจริงๆ ในเวลาที่สั้นที่สุด ซึ่งที่บูธเนี่ยก็จะตอบโจทย์อีกข้อหนึ่งก็คือว่าที่เนี่ยมีนักกีฬามืออาชีพ และบุคคลที่ตั้งใจในการออกกำลังกายจริงๆ มา train กันเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่ก็จะเป็นเหมือนอีก community หนึ่งที่ผมชอบมาเจอนะครับผมทุกคนจะช่วยกัน support กันให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับผมสิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุดก็คืออาทิตย์หน้าผมได้ทำการลงแข่งขันรายการ PCA First Timer มันจะเป็นบทพิสูจน์ว่าที่ผ่านมาตลอด 4 ปีที่ผมพยายามมาเนี่ยผมเดินทางมาถูกทาง สิ่งที่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากที่สุดนอกจากหุ่นนะครับผม ก็คือการที่ทำให้ผมเนี่ยกลายเป็นคนที่มีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตมากขึ้นพอเรามีวินัยเนี่ยทำให้ความคิดเราก็เปลี่ยน ซึ่งมันก็หล่อหลอมทำให้เรามีนิสัยใหม่ ไปโฟกัสกับสิ่งอื่นๆ ได้ดีขึ้นด้วย เช่น การใช้ชีวิต การทำงาน การดูแลครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นพื้นฐานมาจากการมีวินัยทำให้ทุกๆ ด้านของชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นครับผมครับ สิ่งที่ผมอยากจะฝากสุดท้ายนะครับผมคือในเมื่อวันนี้เราตัดสินใจจะออกกำลังกายแล้ว ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยออกกำลังกายในทางที่ถูกต้อง ผมเห็นหลายๆคนเนี่ยออกกำลังกายเป็นปีเป็นเดือน แต่ไม่เห็นผล ผมคิดว่าอันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากที่สุดเลย กับความพยายามกับความตั้งใจที่ลงไป ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยออกกำลังกายในทางที่ถูกต้องฉะนั้น Boost Fitness เป็นที่ ผมพิสูจน์มาแล้วว่าเป็นสถานที่ที่ถูกต้องสามารถพาเราไปถึงจุดความสำเร็จได้จริง ๆ ครับผม